ว้าย คนที่ชอบโอ้ยพูดไม่ถูกเลย คนที่คุณแอบชอบ เขาก็ชอบคุณเหมือนกันนะ โอ้โห congratulation เลยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคนที่คุณแอบชอบ เขาก็ชอบคุณ เขาก็เพ้อถึงคุณเผลอๆเขาส่องคุณยิ่งกว่าที่คุณส่องเขาซะอีก ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้ เขาหลงรักคุณเข้าให้แล้วค่ะ เขารู้สึกดีๆกับคุณมากชอบคุณนะ หลงเสน่ห์คุณเข้าให้แล้ว ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหว เธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉันเนาะนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้ เขาตกหลุมรักคุณเช่นเดียวกันค่ะ เขาก็แอบชอบคุณนะเผลอๆเนี่ยเขาแอบส่องคุณเหมือนกัน เผลอๆยิ่งกว่าคุณซะด้วย เออคุณนี่อย่าอย่าคิดว่าตัวเองไม่มีเสน่ห์ต้องบอกเลยคุณมีเสน่ห์มากๆ และทำให้เขาตกหลุมรักเรียบร้อยแล้ว เออนะดูจากพลังงานตรงนี้เนาะโอเค ใครแล้วก็นายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ